สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเคสคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจมากเลย เป็นเรื่องลูกจ้างโพสต์โจมตีหัวหน้าในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
คำถามคือ แบบนี้เนี่ยผิดร้ายแรงไหมนายจ้างไล่ออกได้เลยหรือเปล่า ไม่ต้องจ่ายชดเชยเนี่ยได้ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เคสนี้ก็เป็นเรื่องของผู้จัดการฝ่ายขายคนหนึ่งนะคะ คือเขาถูกเลิกจ้าง เหตุเพราะว่าไปโพสต์ข้อความไม่พอใจผู้จัดการทั่วไปกับผู้บริหารระดับสูง
โพสต์ที่ไหนบ้างครับ
โห หลายช่องทางเลยค่ะ ทั้ง Skype Line Facebook Instagram ก็มีหมดเลย
โห หลายที่เลย
ค่ะ แล้วก็ใช้คำค่อนข้างจะไม่เบาเลยนะคะ อย่างเช่นชะนีเป้าต่ำเตี้ยเรี่ยดินอะไรแบบนี้ แล้วก็มีพูดถึงการบริหารจัดการที่ไม่ฉลาดด้วย
อือหือ
ซึ่งก็น่าสนใจตรงที่บริษัทเขาทำธุรกิจด้านการตลาดดิจิตอลพอดี
โห ใช้คำแรงแล้วโพสต์หลายที่ด้วย จุดน่าสนใจคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือมันล้ำเส้นไปกระทบงานแล้ว ทางนายจ้างเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือฝั่งนายจ้างเขามองว่าเรื่องนี้มันร้ายแรงนะคะ เพราะเหมือนจงใจทำให้บริษัทเสียชื่อเสียง
อืม
โดยเฉพาะธุรกิจแบบนี้ชื่อเสียงสำคัญมาก
อืม
แล้วการโพสต์แบบนี้มันไปกระทบความเชื่อมั่นลูกค้า แล้วก็บรรยากาศในที่ทำงานด้วย
กระทบพนักงานคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจเลิกจ้างไปเลย ไม่จ่ายค่าชดเชย
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยพนักงานตรวจแรงงานก็เห็นด้วยนะคะ
อ๋อครับ แล้วพอเรื่องไปถึงศาลแรงงานศาลท่านมองข้อเท็จจริงตรงนี้ยังไงครับ
ศาลแรงงานกลางท่านก็พิจารณาแล้วก็ตีความค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าคำว่าชะนีหรือเธอที่ใช้เนี่ยก็คือหมายถึงผู้จัดการทั่วไปนั่นแหละ
ครับ
ส่วนคำว่าหัวก็คือผู้บริหารสูงสุด
ครับ
ประเด็นสำคัญเลยคือศาลชี้ว่าข้อความพวกนี้มันโพสต์ในที่ที่คนอื่นเห็นได้นะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ส่วนตัวจริง
ใช่ค่ะ คือบุคคลทั่วไปลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงานก็เข้าถึงได้หมดเลย ไม่ใช่พื้นที่ปิด
ๆ การที่คนอื่นเข้าถึงได้นี่เองเป็นจุดเปลี่ยนเลย แล้วศาลมองว่าผลกระทบที่ตามมาคืออะไรครับ
ศาลมองว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทได้เลยนะคะ
หมิ่นประมาทเลย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอาจจะผิดอาญาด้วย แล้วมันก็กระทบธุรกิจโดยตรงเลยทำลายบรรยากาศการทำงาน พนักงานคนอื่นก็อาจจะเสียขวัญกำลังใจตก
ประสิทธิภาพงานก็ลดลง
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือลูกค้าอาจจะไม่มั่นใจในบริษัทได้
แปลว่าศาลแรงงานกลางก็เห็นด้วยกับนายจ้างว่าการกระทำนี้ร้ายแรงจริง
ใช่ค่ะ
แล้วทางลูกจ้างเขายอมรับคำตัดสินนี้ไหมครับ
ไม่ยอมค่ะ ลูกจ้างก็ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกา เขาก็แย้งว่าที่โพสต์ไปมันเป็นเรื่องส่วนตัวความเห็นส่วนตัว ไม่ได้ตั้งใจให้เสียหายร้ายแรงขนาดนั้น
ครับ แล้วศาลฎีกามีมุมมองต่อข้ออุทธรณ์นี้ยังไงบ้างครับ มีประเด็นทางกฎหมายอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ศาลฎีกาท่านก็พิจารณาแล้วนะคะ คืออุทธรณ์บางส่วนเนี่ยมันไม่ถูกขั้นตอน
ไม่ถูกขั้นตอนยังไงครับ
คือเขาไปโต้แย้งคำสั่งของพนักงานตรวจแรงงานไม่ใช่ตัวคำพิพากษาศาลแรงงานกลาง
อ๋อครับครับ
ส่วนประเด็นหลักที่เถียงกันว่ามันเสียหายร้ายแรงจริงไหมเนี่ยศาลฎีกาท่านชี้ว่าอันนี้มันเป็นอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงไปแล้ว
อุทธรณ์ในข้อเท็จจริง อันนี้หมายความว่ายังไงครับในทางปฏิบัติ
ก็หมายความว่าตามกฎหมายวิธีพิจารณาคดีแรงงานนะคะศาลฎีกาโดยหลักแล้วจะไม่พิจารณาปัญหาข้อเท็จจริงซ้ำอีก ถ้าศาลแรงงานกลางเขาดูพยานหลักฐานแล้ววินิจฉัยข้อเท็จจริงไปแล้ว
อ๋อ คือศาลล่างว่าไงก็ตามนั้นในเรื่องข้อเท็จจริง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ในเคสนี้ศาลแรงงานกลางท่านวินิจฉัยแล้วว่า การโพสต์เนี่ยจงใจทำให้เสียหายร้ายแรงจริงศาลฎีกาก็เลยไม่รับวินิจฉัยข้อเท็จจริงนี้ซ้ำอีก
เข้าใจแล้วครับ งั้นก็แปลว่าศาลฎีกาก็ยืนตามศาลแรงงานกลาง ยกอุทธรณ์ของลูกจ้างไป คดีก็จบ
ถูกต้องค่ะ ผลก็คือการเลิกจ้างนั้นชอบด้วยกฎหมายแล้ว ลูกจ้างก็ไม่ได้รับค่าชดเชยค่ะ
โห คดีนี้ให้บทเรียนสำคัญเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะยุคนี้เลย มีประเด็นไหนที่เราควรหยิบมาคิดเป็นพิเศษบ้างครับ
ประเด็นแรกเลยที่ชัดมากๆ คือโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวเสมอไปนะคะ
อืม
คือถึงเราจะคิดว่าโพสต์ในกลุ่มเพื่อน แต่ถ้าคนนอกเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าเห็นได้เนี่ย การเข้าถึงได้นี่แหละค่ะที่เปลี่ยนเรื่องส่วนตัวให้มันกระทบงานกระทบนายจ้างได้เลย
โดยเฉพาะถ้าบริษัททำธุรกิจด้านดิจิทัล ชื่อเสียงยิ่งสำคัญ
ใช่เลยค่ะ ถัดมาก็คือเรื่องความเสียหายร้ายแรงที่ศาลใช้ตัดสิน คือศาลมองว่าการโพสต์ดูหมิ่นผู้บริหารหรือวิจารณ์การจัดการแย่ๆเนี่ย มันไปทำลายความเชื่อมั่น
ทั้งลูกค้าทั้งพนักงานเลย
ถูกต้องค่ะ ลูกค้าก็อาจจะลังเล พนักงานก็เสียขวัญกำลังใจ การทำลายความไว้วางใจนี่แหละค่ะ ที่ศาลมองว่ามันร้ายแรงพอที่จะเลิกจ้างได้เลย โดยไม่ต้องจ่ายชดเชย
และข้อสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความเป็นมืออาชีพในการสื่อสาร การใช้คำพูดรุนแรงดูหมิ่น มันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทแล้ว
อืม
แต่มันสะท้อนไปถึงการทำงานร่วมกัน อาจจะทำลายบรรยากาศในที่ทำงาน ซึ่งก็เป็นเหตุผลให้การเลิกจ้างมันชอบด้วยกฎหมายได้
จริงค่ะ การรักษาความสัมพันธ์ที่ดี การทำงานแบบสุจริตต่อกัน มันเป็นพื้นฐานสำคัญมาก
สรุปได้ว่าคดีนี้เป็นอุทาหรณ์สำคัญจริง ๆ ครับในยุคดิจิทัล มันชี้ให้เห็นเลยว่าเส้นแบ่งเรื่องส่วนตัว เรื่องงานบนโลกออนไลน์เนี่ยมันบางกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ค่ะ
การแสดงความเห็นแค่ไม่กี่ครั้ง ถ้าไม่ระวังก็อาจจะส่งผลกระทบหนักต่ออาชีพการงานได้เลย
และก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะคะว่า พอพรมแดนชีวิตส่วนตัวกับงานในโลกดิจิตอลมันเบลอๆทับซ้อนกันมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ เราจะมีวิธีสร้างสมดุลหรือว่ากำหนดขอบเขตการแสดงออกทางออนไลน์ของเรายังไงดี เพื่อไม่ให้มันไปกระทบงานหรือกระทบความสัมพันธ์ในองค์กรได้ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ที่อยู่กับเราไปอีกนานเลยค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้
ยินดีค่ะ